ครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้นำเสนอ MZlaz ตัวนี้ 150 cc สวยๆเดิมเลยครับ จดทะเบียนปี 60 หรือปี 2016 ไปดูภายนอก สวยเดิมรถมือเดียวเลย เครื่องเดิมๆครับ ชุดบังโคลนท้ายมีให้ครับของเดิม ลองสตาร์ทให้ดูครับ รถสวยมากคันนี้เดิมๆ ราคา 39,900 บาท รวมโอนนะครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ 0846005813 ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดู สั่นป้ายนิดนึง เสียงป้าย39,900 บาทครับ รวมโอนให้เลยสนใจ แวะมาทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับ